กราบสวัสดีพลพรรคนักพนันทุกท่านด้วยนะจ้าวันนี้เราอยู่กับค่าย พี จี แล้วก็ Egypt Book of Mystery นะครับผมนะอ่าเข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับต้องไปอ่านก่อนเลยว่าคุณสมบัติของเกมเป็นเช่นไรนะอยากรู้ก็อ่านกันเอาเองนะครับกลับมาอีกครั้งนะจ๊ะกับเกมนี้นะซึ่งเคยเล่นไว้เมื่อก่อนนะครับโอเคซื้อไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ free spin อ่ะพี่พลเอาทุนมา สองพันยี่สิบเจ็ด บาทดูซิว่าจะได้กำไรกลับไปไหมนะอ่าเรื่องนี้เลย Mystery Choice นะครับมันจะสุ่มให้เรานะว่าได้คูณเท่าไหร่แล้วก็กี่รอบนะอ่าข้างบนมาสิบห้ารอบแล้วโอ้โหข้างล่างคูณสิบว้าแหม่ช่างเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเหลือเกินอ่ะมาลุ้นกันรอบแรกเป็นเช่นไรนะอ่าเปลี่ยนให้เป็นสิบแล้วก็บวกมาแล้วสี่ร้อยแปดสิบนะจ๊ะตัวที่คอมโบมันก็จะกลายเป็น วาย อย่างนี้นะครับแล้วก็บูมนะกลายเป็นโกโก้คันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทรับทรัพย์มานะครับอ่าเหลืออีกสิบสามรอบนะรอบนี้คอมโบไปอีกแล้วนะอ่า big win อีกหนึ่งรอบหกร้อยยี่สิบสี่นะครับผมนะแหมไปต่อเรื่อยๆนะครับตอนนี้นี่บอกเลยว่าใกล้เข้าทุนเท่าทุนสิปะโถเอ้ยที่ซื้อไปแล้วนะครับอีกนิดหน่อยก็จะพันห้าแล้วนะอ่ามารอบที่เท่าไหร่วะเออนั่นเหลือเก้ารอบเหลือแปดแล้วอ่ะน่าจังหวะนี้คูณสวยซะเหลือเกินไอ้สองเอ้ยนะบวกมาแล้ว big win อีกห้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะแม่คืนทุนมาแล้วเออพันเจ็ดไปแล้วนะครับตอนนี้นะยังไม่พอยังมีอีกตั้งเจ็ดรอบนะจ๊ะมารุ้นกันยาวๆนะครับกับค่าย พี จี ซึ่งช่วงนี้นี่จะบอกเลยว่าพี่พลนั้นรีวิวบ่อยซะเหลือเกินเพราะมันแตกง่ายนะอ่ะโอ้โหไม้กางเขนมาเยอะซะเหลือเกินนี่เลยนะไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้สองเรื่อยโอ้หยุดแล้วก็ big win ไปสิสองพันแปดสิบแปดบาทปะโถเออมาเอาวะกำไรมาแล้วนะอย่าเพิ่งหยุดมาอีกรอบหนึ่ง ว่าไงมาไหมโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้กำไรทั้งหมดทั้งมวล สามพันแปดร้อยสาม บาทนะครับกำไร ครึ่งหนึ่งเลยนะว่าสุดยอดไปเลยนะครับอย่าลืมนะจ้าแอดมาเลยที่แอดเกมมัน วี สาม นะครับผม